สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายปีแล้วนะครับแต่ว่าจีนเขาก็ยังทำงานอยู่นะ คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดต การ ทำงานของโปรเจกต์นิดหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้จีนเขาก็ยังมีการอัปเดต ข่าวสารการทำงานร่วมกับเราอยู่นะครับ เพราะว่า หลายประเทศอาจจะหยุดหรือบ้านเราเองก็หยุดแล้วนะครับ แต่ว่าจีนเขาก็ยังทำงานอยู่ นะเพราะฉะนั้นใครมีงานโรงไฟฟ้าก็ส่งมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะนั่ง วิเคราะห์ดูความเป็นไปได้นะครับ รวมถึงแนวทางของการลงทุนในยุค โควิดนะฮะเนื่องจากโควิดเนี่ยกลุ่มที่เป็นกลุ่มพลังงานเนี่ยก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ นะ อย่าง บริษัทมหาชนในไทยหลายบริษัทนะครับเขาก็ยังตอบ เรียกว่า เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงโควิดนะฮะ เรียกว่าไม่สนโควิดเหมือนเดิมนะครับ กลุ่มพลังงาน นะ ไม่ว่าจะเป็น หลายบมจ.ในไทยนะครับเขาก็ ลงทุนในกลุ่มโรงไฟฟ้า นะซึ่งมันเป็นเทรนด์ของโลกนะครับ ในยุคโควิดนะครับ ยุคโควิดในตลาดพลังงานนี้เติบโตมากนะครับ เรียกว่าไม่สนโควิดกันเลย นะก็อาจจะมี สภากาแฟช่วงเช้าๆนะครับ เที่ยวช่วงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าโควิดกำลังระบาดอยู่นะปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็ที่มีข่าว เรื่อง พลังงาน sector ที่เป็นพลังงาน ที่เป็น renewable energy นะครับ ถือว่าเติบโต อย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงโควิดนะฮะ เราก็ต้องเกาะกระแสเทรนด์พลังงานนิดหนึ่ง clean energy นะครับ นะ clean energy ก็เรื่องวัคซีนนะครับ วัคซีนเนี่ยผมได้อัปเดตไปแล้วเมื่อวานว่า น่าจะมีข่าวดี ในเร็ววันนี้นะครับ ที่จะมาใช้กัน โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆ ง่ายๆ เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ